หน้าใหม่อมรา อัศวนนท์ วัย แปดสิบห้า หลังไม่ขอแก่ เอ่ยชื่ออมรา อัศวนนท์ เชื่อว่าคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปอาจคุ้นชื่อดี เพราะเธอเป็นนางเอกรุ่นเก่า เริ่มแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มาวันนี้พระเอกและนักแสดงชายที่เคยแสดงร่วมกันต่างจากไปกันไปหลายคน เหลือแต่สมบัติเมทะนี วันก่อนมีโอกาสได้ไปสนทนากับเธอที่คฤหาสน์หลังใหญ่ เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่ย่านนวมินทร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซึ่งแม้อายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว แต่เธอยังคงมีสุขภาพยังแข็งแรง หุ่นดี พูดจาคล่องแคล่วไม่ติดขัด เดินเหินปกติ ดูแล้วไม่เหมือนผู้สูงวัยทั่วไป เรื่องนี้เจ้าตัวบอกด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มว่า สุขภาพก็โอเค สมองยังดี ขับรถไปไหนมาไหนได้ เป็นคนชอบคุยชอบสนุก ธรรมดาจะไปกินข้าวกับเพื่อนกับฝูงและไปออกกำลังกาย แต่พยายามทำสวนเพราะต้นไม้มันก็เพลินๆไป คนเราถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรจะคิดมาก ที่ผ่านมาวางแผนไว้ตลอดเช่น วันนี้จะทำต้นไม้ก็เป็นความสุข เพราะเราชอบต้นไม้อยู่แล้ว บางวันเสื้อผ้าตัวไหนที่ไม่เอาจะไปดูในตู้โลโลให้เขาไปบ้าง จะได้ไม่แน่นมาก นอกจากนอกจากจะใช้เวลาว่างไปกับการเพาะและดูแลต้นไม้ รวมทั้งจัดเสื้อผ้าแล้ว ยังทำกับข้าวรับประทานเองด้วย ซึ่งคุณอมราบอกว่าของมันมากก็ไม่ดีสำหรับคนแก่ ต้องกินของเบาๆพวกยำอะไรอย่างนี้ เวลาไปตลาดซื้อนู่นซื้อนี่ก็เพลินไปวันๆ ถ้าวันไหนเงียบเหงาหรืออยู่คนเดียว จะฟังเพลง อยู่คนเดียวกับแม่บ้านหนึ่งคน ล่าสุดอมราไม่ยอมแก่ทุ่มตังอัพสวย สมกับเป็นสาวไทยคนแรกที่ได้เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล เพราะขนาดอายุปาเข้าไป แปดสิบห้า แล้ว ถึงขั้นยอมควักกระเป๋าจ่ายตังหลักแสนเพื่อชะลออายุ เจ้าตัวยังบอกอีกว่า ถ้าอนาคตที่ทำไปเอาไม่อยู่ก็คิดถึงขั้นพึ่งหมอให้ทำหน้าให้รู้แล้วรู้รอด วันนี้เรามีหน้าใหม่หลังอัพสวยของเธอมาฝากแฟนๆให้ได้ชมกัน